ดีจ้า ในวันฝนตกๆนะคะ กลับจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะมาเว้าเรื่องชีวิตคู่อยู่ให้มันได้ ใช้ให้มันเป็น ไม่มีอะไรสมหวัง ไม่มีอะไร perfect 100% ดอกค่ะ ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ถ้าเราคิดว่าทำไม ทำไม ทำไม คำว่าทำไมของเรานี่คือ เราเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น มันก็จะมีคำถามเข้ามาในมันสมองเราหลายๆว่าทำไมและก็ทำไมเนาะ แต่ถ้าหากเราใช้ชีวิตแบบชีวิตเป็นของเรา เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น เราสิบ่มีคำว่าทำไม เราสิมีแต่คำว่าให้อภัยและเข้าใจ เป็นหยังแม่น้อยถึงเว้าคำนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็เข้ามาปรึกษาแม่น้อยทางด้านข้อความทางด้าน Facebook เนาะค่ะ ส่วนตัวแม่น้อยเลยว่าคำว่าทำไมมันสิเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราบ่รู้จักตัวตนของเรา สาเหตุเกิดจากหยังคะ สาเหตุจากเห็นเขาแล้วบ่รู้ว่าข้างในของเขาจริงๆอ่ะเป็นจั่งใด บางคนอาจจะไปเห็นครอบครัวของคนอื่นแค่เพียงภายนอกเนาะ แล้วก็คิดว่าโอ๊ยเขาเลิศเลอ perfect แม่น้อยคิดว่าในนิยามในความคิดของแม่น้อยนะคะ คำว่าครอบครัวทุกคนไม่ได้เลิศเลอ perfect 100% บ่ว่าอยู่ในฐานะของครอบครัวนั้นสิยากดีมีจนแค่ใด ทุกคนมีปัญหา มีอิหยังหลายๆอย่างที่บ่ได้ 100% หรอกค่ะ ได้อันหนึ่งก็ขาดอันหนึ่ง มีอันหนึ่งก็เหลืออันหนึ่งเช่นกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเฮ็ดได้และอยู่ได้ใช้ให้เป็นก็คือชีวิตคู่ของเราเอง ต้องก้มเบิ่งชีวิตคู่ของเรานะคะ แม่น้อยสิบ่แตะต้องครอบครัวของคนอื่น แม่น้อยจะยกตัวอย่างครอบครัวของแม่น้อยเองแล้วกันเนาะค่ะ อย่างชีวิตคู่ที่อยู่กับพ่อใหญ่ แม่น้อยบ่มักในสิ่งที่พ่อใหญ่มีในบางอย่าง แบบเดียวกันพ่อใหญ่ก็บ่มักในสิ่งที่แม่น้อยเป็นในบางอย่าง คนเฮานะชีวิตคู่อยู่นำกันเนี่ยบ่มีผู้ใดดีทั้งร้อย แล้วก็บ่มีผู้ใดที่ด้อยทั้งร้อยเช่นกัน อย่างพ่อใหญ่ก็มีข้อเสีย อย่างแม่น้อยก็มีข้อเสีย ยกตัวอย่างอย่างพ่อใหญ่ก็มีเป็นคนที่ช้า เย็น ลมโชย พ่อใหญ่น้ำแข็ง พ่อใหญ่หิมะนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างที่เราบ่มักเขา บ่มักในข้อเสียของเขา อย่างของแม่ใหญ่น้อยจะเป็นคนที่ใจร้อน เว้าปุ๊บต้องเฮ็ดปั๊บ แล้วเป็นคนที่ยังไงอะ เป็นคนที่คิดแล้วทำอะ เป็นหัวสมัยใหม่ ส่วนพ่อใหญ่จะเป็นหัวโบราณ พ่อใหญ่จะคิดช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่แม่ใหญ่นี่เป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วต้องลงมือทำ แต่พ่อใหญ่จะคิดแต่ก็ต้องพิจารณาหาเหตุและผล เอามาขัดแย้งกันพอสมควรจั่งสิลงมือเฮ็ดจั่งซี้ ซึ่งแม่น้อยเป็นคนประเภทว่าคิดแล้วลุย ตั้งหลักแล้วก็ลุย แล้วก็ผิดพลาดแก้ไข ถ้าไปบ่ได้ค่อยว่าจั่งซี้นะ เป็นมันก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เป็นคนใจเย็น แม่น้อยเป็นคนที่ใจร้อน แต่มักเว้า แต่ถ้าว่ามักจ่ม แต่ถ้าสูนสิบ่จ่มสิบ่เว้าสิเงียบ มันก็สวนทางกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย การกินอาหารก็มักคนละอย่าง การใช้วิถีชีวิตก็ใช้คนละอย่าง แต่ปรับเข้ามาหากัน ยามมีปัญหา หันหาเข้ามาแนมเบิ่งกัน มีหลายครั้งที่คิดบ่เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งอาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตตั้งแต่น้อย เขาได้รับการปลูกฝังมาแบบนี้ ส่วนของเฮาเป็นคนทางโซนเอเชีย ก็สิใช้ชีวิตมาแต่น้อยอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็การปลูกฝังมาอีกแบบหนึ่ง เมื่อมาเจอกัน มันเลยเป็นทั้งขั้วบวกและขั้วลบ มันจะเดินสวนทางกันนะคะ แต่เฮ็ดจั่งใดสิอยู่นำกันได้ แม่น้อยบ่เอาชีวิตแม่น้อยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น บ่เลยก็บ่ค่อยมีคำว่าทำไมนะคะ เพราะว่าใครจะมี ใครจะได้ ใครจะดีมันก็เรื่องของเขา ใครจะร่ำ ใครจะรวยก็เงินในกระเป๋าเขา ใครจะทุกข์ ใครจะจนก็เงินของเขา ใครจะกิน ใครจะดื่มก็ความสุขของเขา ใครจะใช้จ่าย ใครจะเล่นอะไร มันก็เป็นเรื่องของเขา ความสุขของใครมัน การหาความสุขซื้อความสุขใส่ตัวเอง แตกต่าง แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แม่น้อยก็เลยบ่ค่อยมีคำว่าทำไมอะค่ะ แม่น้อยมีแต่คำแต่ว่าให้อภัย อยู่ต่อไปว่ะ บุญคุณว่ะ โอกาสว่ะ แม่น้อยจะมีแต่จั่งซี้ซะมากกว่านะคะ แล้วก็มีคำว่าขอบคุณ เพราะว่าในหลายๆอย่างวิถีชีวิตที่อยู่กับพ่อใหญ่มาเป็น 10 ปีนะคะ เป็น 10 ปี เคยคิดสิแตกแยกกันน่ะ เป็นสิบๆเทื่อ เพราะว่าความที่มันบ่เข้าใจกันทางด้านภาษา บ่เข้าใจกันในหลายๆอย่างนะคะ มันบ่สามารถสิจูนเข้ามาหากันได้ แต่แม่น้อยอยู่กันได้จั่งใด เมื่อใจเย็นลง แม่น้อยก็สิมานั่งย้อนตัวเองเบิ่งว่า อย่าลืมนะว่าเฮามานี่ เฮามาจากบ่มีอิหยัง เฮามานี่ เฮามาแต่โต ที่เฮาได้กำไรก็คือโอกาส และสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้ บ่แม่นบ่ เฮาจั่งได้มายืนอยู่ในจุดๆนี้ ได้มาไกลบ้านขนาดนี้ และมีโอกาสในหลายๆอย่าง เครื่องบินบ่เคยนั่งก็ได้นั่ง อิหยังบ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดอยู่นี่ ก็บ่แม่นเขาคนนี้ติ คนที่เฮาว่าเขาบ่ดี คนที่เฮาคิดว่าเขาให้เฮาน้อย คนที่เฮาคิดว่าเขาบ่ให้เฮา แม่นบ่ คนที่เขาหลายๆอย่าง แล้วเฮาสิไปแนมเบิ่งทำไมว่าคนข้างนอกเขาสิใช้ชีวิตแบบใด เขาจะกินจะอยู่จะใช้เงินยังไง เขาจะฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟ้อมันก็เรื่องของเขา แม่น้อยก็เลยบ่มีคำว่าทำไม บ่เอามาเปรียบเทียบนะคะ มันก็เลยมีความสุขอยู่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง คำว่าอภัยไงคะ อย่าลืมว่าเราก็ทำอะไรผิดพลาด ไม่ถูกใจเขาเช่นกัน เขาก็เฮ็ดอิหยังบ่ถูกใจเฮาเช่นกัน เฮาอย่าคิด เฮาอย่าลืมว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์สำหรับเขามากมาย เขาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์กับเฮามากมายนะคะ ชีวิตคู่ ต่างคนต่างอยู่นำกัน เรียนรู้กันไปในแต่ละมื้อ ถึงจะสิอยู่กันมาเป็น 10 ปี แต่การเรียนรู้ระหว่างคนสองคนนี่บ่สิ้นสุดนะคะ มันจะสิ้นสุดการเรียนรู้กันและกันต่อเมื่อสิ้นลมหายใจ หรือเราแยกทางเดิน หิ้วกระเป๋าคนละใบและเดินจากกัน เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้น สิให้ได้ดังใจเฮา 100% บ่มีทางดอก เฮาลองก้มเบิ่งว่าตัวเฮาเองเฮายังบ่ได้ดัง 100% เลย เฮาอยากเฮ็ดอิหยังให้ตัวเฮา เฮายังเฮ็ดบ่ได้ 100% เลยพี่น้อง แล้วเฮาสิไปคาดหวังชีวิตคู่หรือคนที่อยู่ข้างเฮาอะ เฮ็ดให้เฮา 100% ได้จั่งใด ถูกบ่ สิ่งที่เฮาอยากได้ เฮาต้องค่อยๆสร้าง ค่อยๆหา ค่อยๆเก็บ ค่อยๆกู้ สิ่งสำคัญที่สุด ความเข้าใจ ความเชื่อใจ จั่งสิอยู่นำกันได้ สำหรับแม่น้อยกับพ่อใหญ่อยู่กันแบบ ไม่มีอะไรผูกมัดกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรืออนาคตก็บ่ได้ผูกมัดกัน อยู่กันไปเรื่อยๆ อยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เมื่อความสัมพันธ์และความรักความเข้าใจมันสิ้นสุดลงก็คือสิ้นสุดลง เจ้าบ่แม่นสมบัติของข้อย ข้อยบ่แม่นสมบัติของเจ้า เมื่อถึงเวลาต่างคนก็ต่างคืนกันไป ก็แค่นั้น เพราะว่าในชีวิตคู่ที่แม่น้อยใช้ชีวิตมานี่ก็มีสองคู่ คู่แรกก็คือพ่อของลูก ก็จดทะเบียนสมรสอยู่นำกันมาเกือบ 20 ปีนะคะ แต่เมื่อวันหนึ่ง เขาไม่ใช่คนของเรา เราไม่ใช่คนของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างหมดความเข้าใจ หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็แยกกันออกมา แม่น้อยอยู่ แม่น้อยเคยใช้ชีวิตแบบมีใบทะเบียนสมรสนะ แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบอยู่กับพ่อใหญ่แบบไม่มีใบทะเบียนสมรส ไม่มีอะไรผูกมัด ใครตายก่อนก็หาทางดิ้นรนต่อไปสำหรับคนที่อยู่ ในความรู้สึกและความเป็นอยู่ของแม่น้อยในรูปแบบนี้ แม่น้อยว่ามันมีความแตกต่าง ตอนที่แม่น้อยใช้ชีวิตแบบทะเบียนสมรส เธอเป็นของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมบัติของฉันนั่น มันมีความรู้สึกว่าบ่ค่อยมีความสุขเต็มร้อย มีความหวาดระแวง มีความคิดย้าน ว่าเขาสิมาแย่งมาเอาของเฮาไป มาสินู่นนี่นั่น เขาเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็สูน เวลาเฮาบอกว่าเฮ็ดหยังแล้วบ่ได้ดังใจ เฮาสิสูน สูนเป็นวืดๆๆขึ้นนะคะ แต่พอมันสิ้นสุดการใช้ชีวิตแบบผูกมัดแล้ว มาใช้ชีวิตแบบอิสระแบบกับพ่อใหญ่แล้วนี่ มันจะได้แนวคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่นี่ปล่อยแม่น้อยไปเลยค่ะ มึงอยากไปไส อยากไปเที่ยวหยังไปเลยค่ะ ถ้ากูบ่ดีมึงก็ทิ้งกูเองแค่นั้นแหละ ถ้ากูบ่ดีที่สุด หรือว่ามึงไปเจอคนที่ดีกว่ากู มึงก็ไป ถ้ามึงคิดว่าคนอื่นเขาให้เงิน ให้ทรัพย์สมบัติมึงมาก หรือให้แค่ของนอกกายอย่างกระเป๋าแบรนด์เนม เสื้อผ้าแบรนด์เนม เครื่องสำอางแบรนด์เนมมึง แล้วมึงมีความสุขที่แท้จริง มึงไปเลยน้อย พ่อใหญ่เว้าคำนี้ มึงไปเลย แต่ว่ามึงมาบอกกูก่อนว่ามึงสิไป แล้วก็เก็บของมึงออกไปพร้อม แต่ถ้ามึงออกไปแล้ว มึงยังคิดว่ากูยังมีความดีอยู่ในใจมึงน่ะ มึงไปนั่งกินข้าวกินเหล้ากับผู้ใด บ่ว่าจะเป็นผู้ชายอื่นก็ซ่าง มึงก็ต้องกลับมาบ้านคือเก่า พ่อใหญ่เลาเว้าแค่นั้น ฉันบ่มีหยังให้เธอ แต่สิ่งที่ฉันให้คือโอกาสและสิ่งที่เธอเก็บเอาเอง เธอลองคิดเอาเองแล้วกัน เพราะเธอใหญ่แล้ว ฉันจะบ่เว้าหยังหลาย ฉันอาจจะเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเธอ เพราะฉันมีข้อเสียของฉัน ฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน เธอก็มีโลกส่วนตัวของเธอ เธอมีความอยากได้ของเธอ ฉันก็มีความอยากได้ของฉัน ซึ่งขณะความต้องการของคนบ่เท่ากันแล้วค่ะ เพราะว่าแตกต่างด้วยอายุและวัย แล้วก็แตกต่างจากการเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้น เราก็เลยว่าเราเข้าใจ แม่ใหญ่น้อยในทุกเรื่องที่แม่น้อยดิ้นรน ที่แม่น้อยวากวากวากอยู่ข้างเราเนี่ย เราว่าสักวันหนึ่งเธอสิเมื่อย และสักวันหนึ่งเธอสิเข้ารู้ซึ้งถึงความถ่องแท้ในชีวิตของเธอเอง เธออยากดิ้นเธอดิ้นไปเลยน้อย ฉันนั่งอยู่นี่แหละ ฉันจะนั่งอยู่ตรงเดิมนี่แหละ เราเว้าคำเดียวแค่นั้น เมื่อมันเรียนรู้แล้วมันอยู่นำกันมาแล้วมันชิน พอมันชินมันก็ เออ มันแม่นของเขาแล้วว่ะ บางทีสูนจนแบบ พอหมดสูนแล้ว เวลาเซาสูนเนี่ย เออ เขาเคยให้อภัยเรานี่หว่า เวลาเราคิดผิดๆหรือเฮ็ดอิหยังผิดๆไปเนี่ย เขาก็ยังให้อภัยเราได้ เออ เราก็ให้อภัยเขาได้ สมบัติอิหยังที่มันซื้อมาแล้วเขาก็เคยสอนเรา แม่พ่อใหญ่สอนแม่ใหญ่น้อยว่า ถ้าเธอออกนอกบ้านแล้วเธอมีคำถามคำว่าทำไมกลับเข้าบ้าน เธอจะไม่มีความสุข แม่น้อยตอนนั้นบ่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะว่าฉันยังบ่ได้ใช้รูปแบบชีวิตที่พ่อใหญ่สอนมา ฉันยังติดรูปแบบที่ฉันใช้ชีวิตประจำวันของฉันอยู่เมืองไทยแบบใด แล้วก็ความนึกคิดของฉันในเมืองไทยเป็นแค่นั้น เจาะจงมาอยู่แค่นั้น ฉันคิดว่าฉันมาเมืองนอกฉันสิต้องได้อันนั้น ฉันสิต้องได้อันนี้ ฉันสิต้องมีอันนั้น ฉันสิต้องมีอันนี้ ไง บ่เคยคิดว่าชีวิตที่แท้จริงมันเป็นยังไง พอมาอยู่กับเรา เราสอนเราให้บทเรียนหรืออะไรต่างๆ เออ รูปพ่อแม่น้อยมานั่งคิดแล้วก็เริ่มใช้รูปแบบวิถีชีวิตอย่างที่เราบอก เออ ทุกวันนี้อยู่ได้นะไม่เดือดร้อน ไม่กระวนกระวายในหัวใจ กระเป๋าแบรนด์เนมเหรอ เขาก็ใส่ เราก็ใส่กระเป๋าใบละ10 บาท เราก็ยังไปกินข้าวร้านหรูๆได้อยู่เดะล่ะ เออ พ่อใหญ่ว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอสิต้องไปซื้อของราคาแพงทำไม เพราะพวกเธอจะใส่ไป 2-3 เทื่อพวกเธอก็อยากซื้อตัวใหม่ เธอก็จะมาทิ้งของเก่ามันเป็นเงินเท่าใดสะสมกันไว้ แต่เธอเอาเงินตัวนั้นมาเก็บไว้แล้วเธออยากได้อิหยังที่เธอเป็นชิ้นเป็นอันที่มีค่า เธอไปซื้อ เธอสิมีคำถามว่าทำไม ทำไมล่ะไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น และเธอจะภูมิใจซะด้วยซ้ำว่าเธอซื้อมาจากหยาดเหงื่อแรงงาน และการเก็บหอมรอมริบของเธอเอง เอ้า อีตานี่เว้าถูกเว้ยเฮ้ย ก็เลยกลายว่าบ่มีทำไมไง แล้วก็บ่มีการว่าพ่อใหญ่ไปแม่น้อยสิระแวงแม่ใหญ่น้อยออกนอกบ้านไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ เราก็บ่ได้สนใจ เราก็บ่ได้ระแวงแม่ใหญ่น้อย มันก็เลยบ่มีคำว่าทำไมนะคะพี่น้อง นี่แหละชีวิตคู่อยู่ให้เป็นใช้ให้เป็นอยู่ให้ได้ใช้ให้เป็น และจะมีความสุข อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับครอบครัวอื่น อย่าเอาชีวิตตัวเองไปกดดันตัวเองกับคนคนอื่น คนอื่นก็คือคนอื่น เขาได้ก็คือเขาได้ เขาบ่ได้รู้ของเขานี่ว่าเขาได้มาแบบ 100% หรือเขาได้มาแบบใด เดี๋ยวคันอกก็อุดรถจอดแล้ว เพราะว่าคันแม่น้อยเว้าหลาย มันก็เหมือนน้ำพาย เหมือนพายเรือในอ่างนะคะ เพราะว่าทุกวิถีชีวิตมัน คันเฮาฮู้จักคำว่าพอนะคะ ก่อนหน้านี้แม่น้อยบ่ฮู้จักคำว่าพอไง แม่น้อยถึงดิ้นรน ถึงมีแต่คำว่าทำไม แต่ทุกมื้อนี้ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ตอนนี้ มีแต่คำว่าอิหยังก็ได้ เออ ซ่างมันเถอะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนเลิศเลอเพอร์เฟกต์กับผัวมากมาย ผัวก็บ่แม่นคนเลิศเลอเพอร์เฟกต์กับเฮามากมาย เฮาสิไปคาดหวังอิหยังนักหนา และสมบัตินอกกายแม่น้อยก็บ่สะสมแล้วค่ะ ทุกมื้อนี้บ่ได้สะสมหยังนะคะ เอาแค่พอมีพอกิน มีก็ใช้ไป เที่ยวบ้าง เก็บบ้าง แบ่งปันลูกบ้าง เก็บไว้ให้กำไรชีวิตตัวเองบ้าง อิหยังเท่านั้นเพียงพอ สำหรับสมบัตินอกกายแม่น้อยก็บ่ได้สะสม มีก็แค่เอาไปใส่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ใส่ไปนำมีงานสังคมบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็เพียงพอแค่นั้นนะคะ ก็จักสิสะสมไปหยัง เมื่อตายไปก็เอาหยังไปบ่ได้ ยิ่งมาเห็นงานศพหลายๆงาน แล้วก็เห็นคนตายบ้านนี้หลายๆคนนี่ มันมีความรู้สึกว่า เออ เขาก็บ่ได้สะสมอิหยัง ตายไปก็เท่านั้นจริงๆ บ่เหลืออิหยัง แล้วก็บ่ต้องมาจัดงานอิหยังใหญ่โต ถึงเวลาตายรัฐบาลก็มาจัดการโน่นนี่นั่นให้ เออ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นว่า เห็นบ่ บ่ต้องสะสมอิหยังมากมายแล้วแม่น้อย ในเฉพาะชีวิตของแม่น้อย แม่น้อยก็บ่ต้องสะสมหยังหลายนะคะ เพราะว่ามีลูกแค่สองคน ไผตายก่อนก็หมดกันแค่นั้น ก็แค่นั้นล่ะค่ะชีวิต ลูกก็ต้องสะสมของตัวเองขึ้นมา สร้างฐานของตัวเองขึ้นมานะคะ หยุดใช้คำว่าทำไม จงใช้คำว่าทำอะไรยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองมีความสุขในรูปแบบของเรา สร้างสรรค์ แล้วก็กำหนดชีวิตตัวเองในชีวิตครอบครัว ในชีวิตคู่ให้ดีที่สุด ดูแลคนใกล้ตัว ดูแลคนข้างกายให้ดี ดีกว่าเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนนอกบ้าน หรือครอบครัวคนอื่น มันจะทำให้เราทุกข์ใจไปตลอดชีวิตนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดี ใจโดยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ